ใหม่ล่าสุดหูฟังจาก Harman Kardon Fly BT และ Fly ANC พูดเลยค่ะว่าเสียงดีมาก วัสดุก็พรีเมียมสุดๆค่ะ จะเจ๋งขนาดไหนไปชมกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเชลลี่มีหูฟังจาก Harman Kardon นะคะ มาแนะนำเพื่อนๆถึง สอง ตัวด้วยกันค่ะ นั่นก็คือ Harman Kardon Fly BT และ Harman Kardon Fly ANC ค่ะ
เริ่มกันที่ Harman Kardon Fly BT กันก่อนดีกว่าค่ะ หูฟัง Bluetooth ที่มาพร้อมวัสดุพรีเมียม และเสียงที่มีคุณภาพ เรามาเริ่มจากในกล่องเขามีอะไรมาให้กันดีกว่าค่ะ
ภายในกล่องนะคะมีจุกหูฟังให้เปลี่ยนนะคะถึง สาม ไซส์ด้วยกันค่ะ ได้แก่ S M L ค่ะ สายชาร์จ คู่มือการใช้งาน และก็กระเป๋าหนังสุดพรีเมียมค่ะ
เรามาดูวิธีการใช้งานกันดีกว่าค่ะ สามารถคล้องไว้ที่คอได้เลย และตัวหูฟังมีแม่เหล็กทำให้หูฟังสามารถดูดกันได้ และเมื่อคล้องไว้ที่คอแล้ว หูฟังจะไม่เลื่อนหลุดออกจากคอค่ะ และหายห่วงเรื่องสายพันกันไปเลย สำหรับปุ่ม Power and Connect นะคะ จะอยู่ที่แผงควบคุมด้านซ้ายมือของเราค่ะ ปุ่มกลางคือปุ่ม Power กดค้างไว้ สาม วินาที คือเปิดและปิด เมื่อเปิดแล้วไฟสีฟ้าจะกระพริบ คือสามารถเชื่อม Bluetooth ได้เลย โดยเข้าไปที่การตั้งค่า Bluetooth Device จะชื่อว่า HKFlyBT เท่านี้ก็เรียบร้อยค่ะ ถัดมาเรามาดูที่ปุ่มคำสั่งต่างๆนะคะ เริ่มที่ปุ่มบวกคือปุ่มเพิ่มเสียง ถ้ากดค้างไว้ สาม วินาทีคือเปลี่ยนเพลงถัดไปค่ะ สำหรับปุ่มลบคือปุ่มลดเสียง ถ้ากดค้างไว้ สาม วินาทีคือเปลี่ยนเพลงก่อนหน้าค่ะ สำหรับปุ่มกลางเมื่อมีสายเข้ากดหนึ่งครั้งเพื่อรับสาย กดอีกครั้งเพื่อวางสาย ถ้าไม่สะดวกรับสายกดค้างไว้ สาม วินาทีคือตัดสายค่ะ สำหรับการชาร์จนะคะ ชาร์จ หนึ่ง ครั้งสามารถใช้งานได้นานถึง แปด ชั่วโมง และมีระบบ fast charge ชาร์จเพียง สิบห้า นาทีก็สามารถใช้งานได้ถึง สอง ชั่วโมงค่ะ มาดูในส่วนของไฟแสดงสถานะกันค่ะ ไฟสีแดงกระพริบ สอง ครั้งคือเปิดปิด ไฟสีฟ้ากระพริบคือพร้อมเชื่อม Bluetooth ไฟสีฟ้าคือเชื่อม Bluetooth สำเร็จ ไฟสีแดงกระพริบคือแบตเตอรี่ใกล้จะหมด ไฟสีแดงคือกำลังชาร์จแบตเตอรี่ สีดำคือแบตเตอรี่เต็มค่ะ
และสำหรับ Factory Reset นะคะ ง่ายๆเลยค่ะ เพียงกดปุ่มบวกและลบค้างไว้ ห้า วินาที เท่านี้ก็เสร็จเรียบร้อยค่ะ เจ้าตัวนี้นะคะบอกเลยค่ะว่าเสียงดีทีเดียวค่ะ เสียงเบสอยู่ในระดับที่ดีนะคะ และยังสามารถกันเหงื่อได้ในระดับ ไอ พี เอ็กซ์ ไฟว์ อีกด้วยค่ะ ถัดมานะคะนั่นก็คือ Harman Kardon Fly ANC ค่ะสำหรับเจ้าตัวนี้นะคะ คือหูฟัง Headphone แบบ Over Ear ค่ะ ออกแบบมานะคะอย่างพิถีพิถันหรูหราและดูทันสมัยสุดๆค่ะ เอาเป็นว่าเราไปดูกันเลยดีกว่านะคะ ว่าในกล่องเนี่ยมีอะไรมาให้บ้างค่ะ ซึ่งภายในกล่องนะคะมีกระเป๋าใส่หูฟัง สายชาร์จ และสายแจ็คสำหรับต่อหูฟัง สายแจ็คสำหรับใช้บนเครื่องบิน คู่มือการใช้งานค่ะ สำหรับการเชื่อมต่อแบบ Bluetooth นะคะ เพียงแค่เปิดเครื่องนะคะ ก็สามารถเชื่อมต่อได้เลยค่ะ เป็น Auto Pairing นะคะ แต่เพื่อนๆคนไหนนะคะ อยากจะเชื่อมต่อแบบ manual นะคะ ก็เพียงแค่กดไปที่ปุ่มที่มีสัญลักษณ์ Bluetooth เท่านี้ก็เรียบร้อยค่ะ
ต่อมาเรามาดูกันที่ปุ่มคำสั่งต่างๆกันนะคะ ปุ่ม power เลื่อนเพื่อเปิดปิด ปุ่มบวกเพื่อเพิ่มเสียง กดค้างไว้ สอง วินาทีเพื่อเปลี่ยนเพลงถัดไป ปุ่มกลางใช้เพื่อเล่นเพลงหรือหยุดเพลง เมื่อมีสายโทรศัพท์ใช้กดรับและวางสาย กดค้างไว้ สอง วินาทีเพื่อตัดสาย กด สอง ครั้งเพื่อใช้งานกับ Siri Bixby หรืออื่นๆ ปุ่มลบเพื่อลดเสียง กดค้างไว้ สอง วินาทีเพื่อเล่นเพลงก่อนหน้า ปุ่ม Bluetooth ปุ่ม ANC สำหรับหูฟัง Harman Kardon Fly ANC มีฟังก์ชัน Multi-Point Connection คือสามารถเชื่อมต่อได้ถึง สอง device พร้อมกัน นอกจากนี้ยังมีแอปพลิเคชัน My Harman Kardon Headphone ซึ่งภายในแอปจะสามารถ set up Google Assistant หรือ Amazon Alexa ได้เลย และหน้าที่หลักของแอปนี้จะเป็นการปรับ อี คิว สำหรับหูฟังของคุณจะเลือกปรับเองก็ได้ หรือเลือกตาม preset ที่ทางแอปมีมาให้เลยก็ได้ เช่น Jazz Vocal หรือ Bass ค่ะ นอกจากนี้นะคะยังสามารถควบคุมปุ่ม ANC เปิดหรือปิดภายในแอปได้เลยค่ะ ในส่วนของการชาร์จนะคะ ตัวหูฟังสามารถชาร์จเต็มภายใน สอง ชั่วโมงค่ะ ชาร์จเต็ม หนึ่ง ครั้งสามารถใช้งานได้ถึง สามสิบ ชั่วโมง ถ้าใช้โหมด ANC จะสามารถใช้งานได้เต็มที่สูงสุด ยี่สิบ ชั่วโมงเท่านั้นค่ะ และสำหรับ fast charge นะคะ ชาร์จเพียง สิบห้า นาที ใช้งานได้ถึง สองจุดห้า ชั่วโมงค่ะ มาดูในส่วนของไฟแสดงสถานะกันค่ะ ไฟสีขาวคือเปิดเครื่อง ไฟสีน้ำเงินกระพริบคือ Bluetooth พร้อม Connect ไฟสีน้ำเงินคือ Connect Bluetooth เรียบร้อย ไฟสีแดงกระพริบคือแบตกำลังจะหมด ไฟสีแดงคือกำลังชาร์จแบต ไฟสีขาวคือแบตเต็ม ไฟสีขาวด้านหน้าปุ่ม ANC คือเปิดโหมด ANC ค่ะ และสำหรับ Factory Reset นะคะ ง่ายๆ คือกดปุ่มบวกและลบค้างไว้ ห้า วินาที เช่นเดียวกับ Fly BT เท่านี้ก็เรียบร้อยค่ะ
หืม พูดเลยนะคะว่าเจ้าตัวนี้นะคะ เสียงเบสดีมากๆค่ะ วัสดุก็ยังพรีเมียมอีกด้วยนะคะ และยังสามารถสั่งการด้วยเสียงนะคะ ผ่าน Google Assistant และ Amazon Alexa ได้อีกด้วยค่ะ อีกทั้งนะคะยังสามารถปรับค่าต่างๆนะคะ ผ่านแอปพลิเคชันที่ชื่อว่า My Harman Kardon Headphone ได้อีกด้วยค่ะ สำหรับ Harman Kardon Fly BT นะคะ ราคาอยู่ที่ สามพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทค่ะ Harman Kardon Fly ANC อยู่ที่ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทค่ะ
สามารถเข้ามาทดลองและซื้อสินค้าได้แล้วที่ Showroom Mahajak สุขุมวิท สาม นานาเหนือ และ ดับเบิลยู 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 ดอท มหาจักรไลฟ์ ดอท คอม หรือโทรติดต่อได้ที่เบอร์ที่ขึ้นอยู่หน้าจอได้เลยค่ะ
อย่าลืมกด subscribe Mahajak Channel นะคะ จะได้ไม่พลาดเรื่องราวอะไรดีๆจากเราค่ะ สำหรับวันนี้ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย